สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะสูตรนี้ช่วยลดสิวลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะสูตรนี้นะคะห้ามพลาดเลยนะคะใครที่มีผิวหมองคล้ำผิวไม่กระจ่างใสนะคะใครที่เป็นสิวมีแผลที่เกิดจากสิวมีหลุมสิวสารพัดนะคะหน้าไม่สดไม่ใสไม่เปล่งไม่ปังนะคะห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เจลวัสลีนนะคะในส่วนของเจลวัสลีนเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้เจลวัสลีนอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะนี่เลยนะคะคือ Baby Oil Johnson นะคะใครจะใช้สีไหนก็ได้เลยนะคะมีสีไหนใช้สีนั้นเลยนะคะถ้าใครไม่มีใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน้ำมันอัลมอนด์น้ำมันมะกอกใช้แทนกันได้เลยนะคะในส่วนของน้ำมันอ่า Baby Oil Johnson นะคะก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้ Baby Oil Johnson อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะเพื่อที่จะมาละลายเจลวัสลีนนะคะ ผสมสองตัวนี้ให้เขาเข้ากันก่อนนะคะก่อนที่เราจะผสมตัวอื่นลงไปนะคะ เพื่อที่เราจะได้ผสมง่ายนะคะ เลยนะคะหลังจากที่เราผสมให้เขาเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือผงขมิ้นนะคะในส่วนของผงขมิ้นเขาจะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะจะช่วยรักษาฝ้าลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยให้ผิวของเรานวลเนียนขาวเป็นธรรมชาติเลยนะคะใครไม่มีผงขมิ้นก็ใช้ผงพอกหน้าตัวอื่นๆแทนได้เลยนะคะเราจะใช้ผงขมิ้นอยู่ที่หนึ่งส่วนสี่นะคะ ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรนี้จะทาหรือจะพอกก็ได้เลยนะคะจะพอกก่อนนอนทาก่อนนอนทาบางๆก่อนนอนได้เลยนะคะ มันสีเหลืองนะคะแนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ ทำแล้วถ้าเราไม่เก็บอ่าถ้าเราทำไม่หมดนะคะเราสามารถเก็บได้เป็นเดือนเลยนะคะสูตรนี้เขาไม่เสียนะคะเก็บในอุณหภูมิห้องปกติเลยนะคะ ใครจะใช้หลังช้อนหรือจะใช้มือได้เลยนะคะ นี่ค่ะ มือเกลี่ยแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ เราจะได้ขัดด้วยค่ะใช้มือเกลี่ยแบบนี้นะคะ ผิวจะชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะสูตรนี้นะคะ พอเราไปล้างหน้าออกแล้วนะคะ เราจะเห็นความแตกต่างเลยว่าหน้าของเราเนี่ยใสขึ้นมามากๆเลยนะคะ ผิวเนี่ยจะอิ่มน้ำมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เราล้างหน้าแล้วผิวของเราเนี่ยจะไม่แห้งไม่ตึงนะคะ นี่ค่ะ ให้เราพอกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ